ครับก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำการ เลือกซื้ออุปกรณ์ solar cell นะครับ ซึ่งน่าจะมีราคาที่ถูกกว่า เราไปซื้อตามเพจในอินเทอร์เน็ตในเพจในกลุ่มนะครับ ซึ่ง ถ้าเราซื้อซื้อแยกมาประกอบเอง ก็จะได้ราคาถูกลงนะครับเพราะผมได้เทียบดูกับที่ ตามกลุ่มต่างๆที่เขา นำเสนอขายดูแล้วซึ่ง แพงนะครับถือว่าแพงมากนะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์ที่น้อยชิ้นนะผมก็ไม่ได้มีความรู้ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ solar cell เลยนะครับ อาศัยว่า ดูจาก อินเทอร์เน็ตจาก YouTube นะครับ เสร็จแล้ว ก็ค้นหาข้อมูลตาม ตาม แอปพลิเคชันขายของต่างๆเช่น Shopee หรือว่า Lazada นะครับเทียบราคาดูว่าสเปคแบบนี้นี่มันราคาเท่าไหร่นะ นะครับ ซึ่งพอดูราคาแล้วเนี่ยเอามารวมกันแล้ว ถูกกว่ากันเป็นหมื่นนะครับ นะ ถูกกันเป็นหมื่นบาทเลยถ้าเราไปจ้างเข้ามาก็เป็นค่าช่างเขา ซึ่งก็ไม่ได้ติดตั้งอะไรมาก นะครับแค่ บางร้านมีค่าบริการประกอบ ประกอบให้เราด้วยนะครับ ติดประกอบพร้อมติดตั้งนะเขาคิดค่าแรงแค่ประมาณ สามสี่ร้อย นะครับแล้วก็ เราก็นำมาประกอบเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูราคานะครับ ราคาที่ ไปซื้อมานะครับ มีแผง solar cell แบบโพลีนะครับสามร้อยสามสิบวัตต์ ยี่ห้ออะไรเนี่ยแล็กกี้ป่ะไม่ไม่แน่ใจนะครับ ตัวละ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็สอง สองตัว หกพันสองร้อย นะครับ เครื่องควบคุมการชาร์จ เอ็ม พี พี ที สามสิบ แอมป์ ตัวละ สองพันแปดร้อย บาท แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับสองตัว ตัวละ ห้าพันหกร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อินเวอร์เตอร์ของ Sauer นะครับ ขนาด สามพัน วัตต์ อันนี้เขาใส่ผิดมั้งนี่ สองพัน วัตต์ ผมใช้ สามพัน วัตต์นะครับ ตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับ สายไฟ solar cell เมตรละ ห้าสิบ บาทนี่ยังไงนี่แหละครับ ความยาวก็กี่เมตร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็มีข้อต่อ เอ็ม ซี โฟร์ เขาว่างั้นนะ แล้วก็ เอ็ม ซี โฟร์ ขาเข้าครับ เข้าสองออกหนึ่งมีเบเกอร์ ตัวละแปดสิบ บาทนะครับ เบเกอร์คู่ สามสิบสอง แอมป์แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับผู้ผิด เบเกอร์ เบเกอร์คู่ เอ ซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สาย สายแบตขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ หางปลาเหลี่ยม หางปลา หางปลาเปลือยแฉก อุปกรณ์ไฟฟ้า terminal นะครับ อะไร terminal ไม่รู้นะครับ เคเบิล เคเบิลแกรนสีขาว อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ตู้ ตู้สำหรับใส่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ มีบานพับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตกที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ไม่ถึง สามหมื่น นะครับ เอาเป็นว่า สองหมื่นหกพัน แต่ที่ผมทำนี่ประมาณ สามหมื่น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่มัน สามหมื่น เพราะมันมีค่า มีค่าติดตั้ง ซื้อเหล็กมาทำเป็น ฐานรองนะครับ ที่ต้องติดตั้งระบบ solar cell เนี่ยเพราะว่า ไปขอ ขอขยายเขตที่การไฟฟ้าแล้วก็ไม่ให้ดูดูครับดู ดูเสาไฟฟ้านี่อยู่ไม่ไกลเลยเนี่ย นี่ตรงรถคันสีน้ำเงินเนี่ย นะครับมีเสาอยู่ ห่างไม่ถึงสองร้อยเมตร แต่เมื่อไปขอเขาไม่ให้นะครับ เขาบอกว่า บ้านอยู่ห่างจาก อยู่ห่างจาก หม้อแปลงเกินแปดร้อยเมตร ให้ไม่ได้ นะครับ เพราะถ้าให้กระแสไฟจะตก นะ ทั้งๆที่ บางบ้าน เกินแปดร้อยเมตรก็ยังมีสายไฟเข้าไปอยู่ไม่รู้ใช้วิธีการไหนนะครับแต่ก็ ทีแรกก็ว่าจะขอ หลวงพ่อ หลวงพ่อขอใช้ไฟจาก ที่เมรุเผาศพ เมรุเผาศพด้านหลังบ้านผมเนี่ย นะครับ ทีนี้ก็ มาคำนวณดูแล้วในการเดินเดินสายไฟ และก็ติดตั้งเสานี่ มันก็หมดตังเกือบสามหมื่นนะครับ แล้วต้องไปนั่งเสียค่าไฟอีกก็เลยตัดสินใจไม่เอาละ เอา solar cell ก็ได้นะเอาแบบพอใช้นี่แหละนะครับนี่ solar cell สามร้อยสามสิบวัตต์สองแผ่นสองแผงนะครับ เหล็กที่มาทำเป็นฐานเนี่ยหมดตังประมาณ สามพัน นะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อมุลเลอร์โซล่านะครับ โมเดล เอ็ม เอส สามสามศูนย์ พี เจ็ดสอง อะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่มีความรู้หรอกนะครับ แต่ว่าเขาประกอบมาให้เรียบร้อยเรามีหน้าที่แค่ มาเสียบใส่อย่างเดียวยี่ห้อมุลเลอร์นะครับไม่รู้ดีไหม นะครับแต่ก็รับประกันประมาณสิบปีอยู่มั้งนะครับ แผงก็ต้องหันไปทาง ทิศตะวันไม่ใช่ทิศใต้นะครับ เพราะว่า กูรูนะครับกูรูเขาว่ามันจะได้รับแสงทั้งวัน นะครับผมไม่ได้เป็นกูรูนะครับเมื่อกูก็ไม่รู้ด้วยนะ ก็ เขาพิสูจน์มาแล้วเขาทดสอบมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปเถียงเขา เรียนรัดก็เอาตามเขาเลยนะครับ สายต่อไว้เรียบร้อยผมก็มาเดินสายใหม่ นะครับ เดินสายมา ดูผมติด solar cell เต็มบ้านเลยนะครับ นี่ก็เดินสายลอด ด้านล่างของบ้านไปนะครับ แล้วก็ เจาะ ขึ้นไป ตรงห้องครัวนะครับเอาไว้ด้านบนนะครับไว้ด้านล่างไม่ได้เดี๋ยวอุปกรณ์หายนะครับเพราะบ้านผมนี่อยู่ กลางทุ่งนะครับ ก่อนเข้าหมู่บ้านประมาณสัก เกือบกิโลได้นะครับ อยู่หลังเดียวด้วยนะครับ แล้วมีวัยรุ่นมาเยี่ยมบ่อย แล้วก็มีไอ้นู่นไอ้นี่หายบ้างนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับ อันนี้จานดาวเทียมก็ติดเองนะครับเนี่ยซื้อมาแล้วก็ประกอบติดเอง นี่ก็อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะใช้ได้ทุกตัวนะครับ แต่ตอนกลางวันไม่อยู่ผมก็จะปิดปิดไฟไว้ให้มันชาร์จอย่างเดียว มีหลอดไฟมีพัดลมนะครับ หลอดไฟห้องนอนนะครับ มีทีวีพัดลม ยังไม่ได้ลองที่ตู้เย็นนะครับ ก็ตังหมดก่อน อันนี้ห้องครัว ก็สามารถใช้หม้อหุงข้าวขนาดเล็กได้นะครับ แต่มันก็จะกินโหลดหน่อยนึงไม่เป็นไรมันอยู่ที่โหลดก็ต้องอยู่ที่หม้อแปลงนะครับ สำหรับอุปกรณ์นี่นี่คือตู้นะครับ ตู้แรกสำหรับ charger นะครับ ตู้ที่สอง ด้านล่างสำหรับหม้อแปลงนะครับ ก็ไอ้ charger ตัวนี้ ราคาเดี๋ยวผมดูก่อน ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นของยี่ห้อแล็กกี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้ดีไม่ดีแต่ว่า เขามีครบชุด นะเขามีครบชุดเราก็เอานะครับ เพราะเราขี้เกียจไปหาซื้ออีกนะครับ ส่วนตัวนี้ของเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงของซูเออร์ขนาดโอ้ สองพัน วัตต์ไม่ใช่ สามพัน วัตต์เนี่ย ไม่น่าแล้วมันร้องร้องลั่นเลยเวลาเวลาวัตต์เกินนะครับ อืม ผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยเข้าใจว่า สามพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวไว้เสียแล้วเปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นคลื่น Modify Sine Wave นะครับ ผมไปหาของ Pure Sine Wave มันไม่มี เขาบอกว่าของหมดของหมดก็งั้นก็เอาไปก่อนแล้วกัน นะครับอันนี้ก็มีมิตรงมิเตอร์แล้วก็ต่อสาย เดินสายขึ้นมานะครับเดินสายแล้วก็มาเสียบใส่ เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็จะไปที่ชาร์จ charger นะครับ อันนี้เขาติดตั้งหมดแล้วเรามีหน้าที่มาติดตั้งแล้วก็เสียบอย่างเดียวเขาประกอบให้ประกอบให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสายด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะลงไปที่แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ผมก็เอามายัดไว้ในช่องเก็บของเนี่ย แบตเตอรี่สองตัวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ สองลูก เป็นแบบ Deep Cycle นะครับ พอต่อเสร็จต่ออนุกรมมั้งผมก็ไม่เข้าใจ ได้เป็นต่ออนุกรมนะครับ ก็อันนี้ก็เดินสายขึ้นไปนะครับ เดินสายขึ้นไปเห็นไหมครับ เข้าไปที่กล่องด้านล่างนะครับ แล้วก็ เข้ามาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็มาแปลงไฟที่ เครื่อง เครื่องแปลงไฟนะครับ ก็จะมีช่องต่อมาอีกช่องหนึ่ง ช่องช่องจ่ายกระแสไฟแล้วมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ ถ้าจะใช้งานก็เปิด มันก็จะทำงานแสดงสถานะว่าไฟเต็ม ส่วนตัวนี้ก็ชาร์จอยู่ นะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ผมก็ปิด นะครับเป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วนะครับระวังขาออกเนี่ย นี่นะครับเป็นไฟแบตเตอรี่ไฟกระแสตรง เอามือไปจับจะแตะเดี๋ยวไฟดูดถึงกับตายได้นะครับ ก็ พอมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็ให้เขาแปลงออกมาเป็นสอง เป็นจ่ายไฟอยู่สองตัวนะครับ ไอ้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจะไปเข้าไฟตรงเบรกเกอร์บนบ้านนะครับ พูดง่ายๆว่าเข้าตรง สะพานไฟตัวใหญ่ด้านบน ควบคุมด้านบน อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สมมติว่าเป็นตัวนี้ ผมก็ดึงไปเป็นดึงไปควบคุมไฟด้านล่างนะครับ แยกกันเลยนะครับ ต้องต่อ ช่างต้องมีความรู้หน่อยหนึ่งในการต่อไฟเพราะบางที ต่อไม่ถูกแล้ว มันลัดวงจรกระแสไฟมันก็ มีโหลดเพิ่มขึ้นนะครับ ครับนี่ก็คือ เงินจำนวน สองหมื่นหกพัน ที่ซื้อมานะลองลองไปเทียบดูกับใน ในกลุ่มที่เขาจัดชุดขายดูจะรู้ว่ามันถูกกันเยอะเลยนะครับ ส่วนชุดนี้ผมไปซื้ออยู่ที่ขอนแก่น ร้านไพศาล ชื่อร้านไพศาลนะครับอยู่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับห้างอะไรอะห้างแมคโครหรือเปล่า จำไม่ได้มันมีหลายห้างนะครับอยู่ถ้า ถ้าไปจากทางโคราชเข้า เข้าสู่ขอนแก่นก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ผู้ที่สนใจก็ลองลองศึกษาดูครับ จ้างช่างดีไหม ถ้าจ้างช่างมันมาประกอบเนี่ยก็ต้องเสีย ค่าฝีมือค่าช่างไปประมาณหมื่นหนึ่งเป็นอย่างน้อย แล้วก็อาจจะได้อุปกรณ์ที่น้อยลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเลือกซื้อเอง เราก็จะประหยัดตังค์ไปเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่ที่ เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะ มีอะไรก็เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวก็จะลง YouTube อีกทีหนึ่งนะนะครับ สวัสดีครับ